ใครที่ใส่แมสแล้วเป็นสิว หน้าสิวเห่อสิวพังขึ้นยับเยินนะคะ จากการที่เราเนี่ยใส่แมสบอกเลยว่าห้ามกดห้ามคลิปนี้เป็นเด็ดขาดเพราะวันนี้นะคะ ขวัญจะมาแชร์ item ที่ขวัญใช้ในช่วงที่ขวัญใส่แมสแล้วใส่ยังไงให้ผิวอะระคายเคืองน้อยที่สุดเป็นสิวน้อยที่สุดจะมีตัวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ขวัญนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในเรื่องของความสวยความงามอีกแล้ว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราก็ไปฉีดปากกันมาใช่ไหม อาทิตย์นี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของการดูแลตัวเองให้มันดูดีขึ้น เออ พักในเรื่องของหุ่นไปแป๊บนึงก่อนแล้วกันเนาะ วันนี้นะคะ ใครที่หน้าเป็นสิวจากการใส่แมส เกิดสิวอุดตัน สิวอักเสบต่างๆ จากการที่เราเนี่ยใส่แมสแล้วแมสมันเสียสีหน้าเรา เราแบบผิวระคายเคืองบอบบางแพ้ง่ายใดๆอะเนาะ ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เพราะวันนี้นะคะขวัญจะมาแชร์ item ที่ขวัญใช้ในช่วงที่ขวัญน่ะต้องใส่แมสไม่ใช่ช่วงที่ขวัญใส่แมสสิ ช่วงที่ทุกๆคนน่ะต้องใส่แมสและไม่รู้ว่าจะต้องใส่ไปอีกนานแค่ไหน แล้วเราจะปล่อยให้หน้าเราพังไปพร้อมกับ วันนี้ก็คงไม่ได้ถูกไหมเออเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็ต้องมี item ที่เอามาใช้ให้มันคู่กับหน้าของเราได้เป็นอย่างดีตอบโจทย์ในเรื่องของการ ดูแลในเรื่องของสิว แล้วก็ไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยแพ้ง่ายบอบบางหรือว่าระคายเคือง อาจจะมีตัวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ขวัญอธิบายให้เข้าใจกันก่อนว่าผิวหน้าของขวัญตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้นะคะ ผิวขวัญเนี่ยเป็นคนที่ผิวผสม แต่ก่อนเนี่ยเป็นคนหน้ามันมากๆนะคะ พอหน้ามันเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวอุดตัน สิวอักเสบได้ง่าย พอเราดูแลสมดุลหน้าในเรื่องของความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีแล้วเนี่ยเอ่อเรื่องของปัญหาหน้ามันมันก็จะน้อยลงความแห้งใต้ชั้นผิวของเรา มันก็จะไม่ผลิตน้ำมันออกมานึกออกปะเออเพราะว่าใครที่หน้ามันอ่ะแสดงว่าใต้ชั้นผิวคุณแห้ง มันก็เลยต้องหน้าเนี่ยต้องผลิตน้ำมันออกมา มันก็ทำให้เกิดสิวเออขวัญก็เลยจะมีสกินแคร์สองชุดนะคะในการดูแลผิวก็เป็นในเรื่องของความชุ่มชื้นเคย review ไปแล้ว แต่วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของการดูแลสิวเลยโดยเฉพาะเนาะตัวแรกนะคะที่ขวัญใช้อยู่ตอนนี้นะที่แบบหยิบใช้เลยก็จะเป็นของคุณหมอกุ้งเออคุณหมอจริงๆอะส่งสกินแคร์มาให้ขวัญลองใช่ป่ะแล้วขวัญก็เออได้ลองใช้ได้อะไรรู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์ในเรื่องของการดูแลสิวจริงๆจริงๆตัวที่ขวัญชอบอะก็จะมีอยู่สองตัวนี้แหละนี่นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตบเห็ดเออชื่ออาจจะดูแบบคุ้นๆแบบเอ๊ะขวดเขียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นอะราคาจะสูงนิดนึงแต่บางคนใช้แล้วก็จะแพ้ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำตบเห็ดที่มีส่วนผสมของซิงค์ด้วยซิงค์ตัวนี้นะคะจะคือถ้าใครที่เป็นสิวเนี่ยจะได้ยินตลอดว่าต้องรักษาด้วยซิงค์ต้องกินซิงค์เข้าไปเยอะๆเพื่อทำให้แบบลดหน้ามันลดสิวอักเสบอะไรเงี้ยอันนี้มีรวมอยู่ในน้ำตบอันนี้นะคะน้ำน้ำตบอันนี้คือจะบอกว่ามันบางเบามากๆค่ะทุกคนค่ะคือเขาไม่เหนียวเหนอะหนะผิวตัวฝาไม่ต้องกลัวหกด้วยเพราะว่าเขาเป็นแบบ เปิดปิดแบบปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ย เออแล้วก็เทใส่มือสามารถตบได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลย คือเช้าเช้าเนี่ยเทใส่หน้าเทใส่มือแล้วก็ตบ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 เนี่ยได้นะคะ ก็จะช่วยปรับให้ผิวของเราเนี่ยใต้ชั้นผิวทำงานได้ดีขึ้น ปรับสมดุลใต้ชั้นผิวมีส่วนผสมของซิงค์ พี ซี เอ นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลสิวด้วย แล้วขวัญก็จะใช้คู่กับตัวนี้ นี่ตัวนี้เป็นเอ่อ With Active Zinc พี ซี เอ บี สาม ตัวนี้นะคะจะมีส่วนผสมของชิชาด้วยชิชานี่จะช่วยในเรื่องของการแบบ เอ่อลดการอักเสบของผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยเอ่อสมดุลใต้ชั้นผิวดีขึ้น แล้วก็ลดพวกรอยแดงนะคะ รอยแดงจากการเกิดสิวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้คือช่วยนะคะ ปรับสีผิวให้ก็แบบสม่ำเสมอ มันก็จะใช้คู่กันเป็นแบบอันนี้ขั้นตอนแรกแล้วก็ลงเซรั่มตัวนี้คู่กัน เขาจะช่วยในดูแลในเป็นเพื่อนคู่ซีของการดูแลผิวดูแลสิวในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดีมากๆอะสำหรับใครที่สนใจสกินแคร์สองตัวนี้นะคะ ก็สามารถ add ไลน์ไปหาซื้อได้เลย หรือว่าจะไปดูรายละเอียด review ต่างๆใน Facebook Fanpage ของคุณหมอก็ได้นะคะ คุณหมอให้แบบความรู้ไว้ตลอดเวลาเลย คือส่วนตัวขวัญใช้แล้วขวัญรู้สึกว่าชอบมันก็เลยอ่ะหยิบมาแชร์ต่อบอกทุกคนในเรื่องของแบบการปรับสมดุลใบหน้า เพราะว่าจริงๆแล้วว่าการใช้โทนเนอร์มันช่วยปรับสมดุลใบหน้าได้ดีจริงๆนะคุณค่ะแล้วตัวนี้เป็นน้ำตบเห็ดอะเออทุกคนเคยได้ยินอยู่แล้วว่าทุกคนจะรู้ว่าสรรพคุณของเห็ดมันดีแค่ไหนต่อผิวเนาะตัวนี้คือนะคะน่ารักแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้คือ the best นะคะไปลองดู ต่อมานะคะอีกหนึ่งตัวที่อันนี้ก็เป็น counter brand ที่ขวัญก็ยังใช้อยู่ด้วยก็จะเป็นตัวคลินิกนะคะด้านในเนี่ยจะเป็นหลอดแดงคือคลินิกเนี่ยถ้าเราเคยเห็นจะมีหลายหลายน้ำมากๆ อันนี้จะเป็นเจลสีฟ้าสำหรับแบบผิวทุกสภาพผิวผิวมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะสามารถใช้ได้ผิวผสมใช้ได้ แล้วก็จะมีแบบครีมแบบเจลแบบอะไรคือเยอะมาก แล้วแต่อันนั้นคือเป็นเนื้อ base ของเขาเราสามารถเลือกให้เหมาะกับสภาพผิวของเราได้แต่ขวัญอะจะเลือกเป็นเนื้อ base สีฟ้า แล้วแกนตรงกลางอะเขาจะมีหลากหลายสีมากๆขวัญจะเลือกแกนตรงกลางเป็นสีแดง เพราะว่าตัวสีแดงเนี่ยค่ะจะช่วยในการลดผด เออ คือเวลาที่เราใช้สกินแคร์เราไม่ได้ใช้ตัวเดียวไง คือขวัญใช้เยอะใช้สลับกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่หยิบมาใช้ในวันที่เรารู้สึกว่า เอ้ย คันหน้าจังผิวแบบรู้สึกแบบระคายเคืองอะไรอย่างเงี้ย ก็จะหยิบตัวนี้มาใช้ คัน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 รู้สึกแพ้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะทานะคะ อีกหนึ่งขั้นตอนนะคะที่อยากแนะนำเลยสำหรับคนที่เป็นสิวเนี่ย ขั้นตอนการล้างหน้าสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการเช็ดเครื่องสำอาง ถ้าเราไม่ได้เป็นคนแต่งหน้าแต่เราทาครีมกันแดดก็ต้องเช็ดทำความสะอาดให้ดี เพราะว่ากันแดดเนี่ยถ้าเราทำความสะอาดไม่ดีเนี่ยก็จะเกิดอุดตันได้ สิ่งที่ขวัญแนะนำนะคะ จะเป็น micellar ของตัวนี้เลย ตัวนี้ผิวบอบบางแพ้ง่ายเป็นสิวเอ่อแพ้อะไรต่างๆนานาสามารถใช้ได้เพราะเขามีส่วนผสมของแบบน้ำแร่ธรรมชาติเลยอ่ะเป็นเอ่อมิเรอินะคะเขาจะมีเอ่อเป็นกระดาษทิชชู่เปียกด้วยก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกแบบไหน ถ้าไปต่างจังหวัดผมก็จะพกอันนั้นไป แต่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยวันไหนที่ขวัญแบบทาแค่กันแดดขวัญก็จะใช้ตัวนี้ใครที่ผิวแพ้ง่ายแนะนำเลยมิเรอินะคะลองไปหาซื้อกันนะจ๊ะมาในเรื่องของรอยกันบ้างค่ะสำหรับใครที่เป็นแบบเป็นสิวทิ้งรอยดำไว้ต่างๆนานาแบบหนักอยากจะดูแลในเรื่องของ dark spot โดยตรงแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Clear Nose ดูเป็นขวดเหมือนยาปะ Clear Nose ตัวนี้นะจริงๆอ่ะเขา Clear Nose เนี่ยเป็นเพื่อนเป็นมิตรกับเป็นสิวอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะขวัญไม่ค่อยอินในเรื่องของพวกโฟมล้างหน้าหรืออะไรของเขาเท่าไหร่เพราะเราก็มีตัวที่ถูกใจอยู่แต่ตัวเนี้ยคือใช้มาแบบครึ่งหลอดได้แล้วอ่ะชอบมากๆเพราะเขาอ่ะดูแลในเรื่องของ dark spot ได้เป็นอย่างดีจริงๆเขาจะมีแบบซองนะคะขายในเซเว่นลองไปซื้อกันดูอันนั้นก็คือแบบ ก็ดีและคือมันก็สะดวกอะเนาะใครที่แบบเอออยากลองก่อนอะไรเงี้ยก็คือไปไปตรงนั้นได้แต่ถ้าใครที่อยากจะซื้อแบบอันใหญ่เลยก็แนะนำนะคะเพราะดีมากๆเขาช่วยในเรื่องของการแบบลดสีผิวในเรื่องของรอยดำอะได้เป็นอย่างดีรอยดำนะรอยแดงคือต้องไปตัวนี้นะเขาจะช่วยจะเก่งมากในเรื่องของรอยแดงแต่ถ้ารอยดำอะ dark spot ต่างๆอะต้องเป็นตัวนี้แล้วก็ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะคะ Puricas ตัวนี้เป็นตัวที่ลดพวกรอยแผลเป็นใช่ปะแต่ว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการลดรอยดำด้วยคือถ้าเป็นสิวแบบสดๆนะเป็นสิวเป็นยังไม่แห้งมากอะไรเงี้ยคือแต้มตัวนี้ก่อนเออแต่ถ้าเป็นสิวที่แบบฝังลึกลงไปใต้ชั้นผิวแล้วคือต้องใช้ตัวนี้กู้มาเลยนะคะพอๆกับตัว Dark Spot ของคิวเลยนะเออจริงๆนะอันนี้คือดีมากอะรู้สึกว่าใช้แล้วตอบโจทย์กับผิวขวัญจริงๆเพราะขวัญก็ใช้ทั้งคิวใช้ทั้งแบบคลินิกมาแล้วแล้วขวัญรู้สึกว่าเอ้ยตัวเนี้ยก็ไม่เบาในเรื่องของเอ่อคุณภาพที่เราได้มาแต่เทียบของราคาก็คือต่างกันอะไรอย่างเงี้ยใครที่อยากใครจะลองก็ลองไปซื้อมาลองดูนะคะแนะนำแหละตัวนี้นะจ๊ะเรื่องรอยดำคือเฮ้ยเธอมาอยู่นะจ๊ะอ่ะโอเคตัวสุดท้ายนะคะอันนี้แนะนำมากๆสำหรับใครที่เป็นสิวอักเสบสิวอักเสบเนี่ยต้องแต้มสิวถูกไหมตัวนี้เป็นตัวแต้มสิวที่โคตรจะแนะนำเลยเนี่ยคือบีบหลอดจนแบบ บีบจนไม่รู้จะบีบยังไงแล้วอันนี้นะคะเป็นของตัว Mentholatum ซึ่งส่วนตัวขวัญใช้โฟมล้างหน้าของยี่ห้อนี้เพราะว่ามันดีมากๆนะคะมันจะช่วยให้เราเนี่ยไม่มีสิวอุดตันเยอะคือปกติถ้าเราเปลี่ยนโฟมล้างหน้าแล้วเปลี่ยนไปสุดท้ายเรากลับมาตายรังที่เดิมเพราะว่าอันเนี้ยคือใช้แล้วหน้ามันไม่มีสิวจริงๆอ่ะเออของ Mentholatum นะคะจะสูตรไหนก็ได้แล้วแต่ว่าชอบสูตรไหนแล้วก็ถ้าใช้ที่สูตรหน้าขาวมันก็ขาวจริงๆอ่ะเออก็แล้วแต่ลองไปใช้กันดูแล้วกันนะคะส่วนตัวนี้เป็นเจลแต้มสิวของเขาอันนี้คือเขาแถมมาจริงๆเขาก็มีหลอดใหญ่ขายแหละแต่ก็ขี้งกไงก็คือเอาที่มันแถมกับโฟมล้างหน้ามาใช้แล้วก็บีบจนแบบบีบจริงๆอ่ะ <laughs> อันนี้คือถ้าเรารู้สึกเจ็บผิวสิวจะขึ้นหรือเป็นสิวอักเสบนะคะเปิดแล้วก็แต้มทิ้งไว้เลยแต้มทิ้งไว้เฉพาะจุดนะไม่ใช่แบบแต้มทั้งหน้านะเพราะว่าไอ้พวกเจลแต้มสิวอันเนี้ยถ้าเราแต้มทิ้งไว้ทั้งหน้าหน้าลอกเอออันนั้นคือพังมากนะคะตัวนี้ต้องแต้มเฉพาะจุดไว้แล้วก็เอ่อนอนหลับได้เลยแต่ถ้าเป็นอีกตัวนึงเดี๋ยวขวัญจะขึ้นรูปให้ตอนนี้คือมันหมดพอดีเดี๋ยวยังไม่ได้ไปซื้ออันนั้นจะซื้อในร้านขายยาเหมือนกันจะเป็นตัวเบนแซก ขวัญจะใช้ตัวที่มันเป็นสอง สองเปอร์เซ็นต์ สองทับหนึ่งมั้งเออขวัญใช้ตัวนั้นคือมันจะมีสองกับห้าขวัญจะใช้สองนะคะตัวนั้นอ่ะขวัญอยากจะแนะนำให้ทาบางๆอันนั้นคือทาทั้งหน้าทาบางๆทั่วทั้งหน้าทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วไปล้างออกตัวนั้นจะช่วยฆ่าเชื้อสิวเออแต่ถ้าตัวเนี้ยแต้มเฉพาะจุดแต่ตัวนั้นอ่ะแต้มทั้งหน้าทาทั้งหน้าบางๆแล้วไปล้างออกตัวนี้ไม่ต้องล้างออกนึกออกปะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ว่าเป็นตัวไหนอันนี้จะเป็นสองคู่ที่ดูแลในเรื่องของลดสิวจริงๆอันนี้แต้มอันนี้ทารอบหน้านึกออกเข้าใจใช่ปะเอออันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการลดสิวจากต้นเหตุจริงๆเนาะและนี่นะคะก็เป็นสกินแคร์คือไม่กี่ตัวเองเห็นป่ะแต่ก็ตอบโจทย์และครอบคลุมทั้งหมดในเรื่องของการดูแลสิวในช่วงที่เราต้องใส่แมสเราต้องอยู่กับเขาไปอีกนานแน่ๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็ต้องห้ามละเลย ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยใส่ไปก่อนเดี๋ยวรอให้มันหายแล้วค่อยรักษาทีเดียวอย่างเงี้ยไม่ได้นะ มันจะพังถาวรนะนึกออกปะเอออ่ะเดี๋ยวขวัญสรุปให้ฟังสำหรับน้ำตบโทนเนอร์ที่แนะนำสำหรับผิวแพ้ง่ายผิวเป็นสิวนะคะ ก็จะเป็นน้ำตบเห็ดตัวนี้ของตัวเอ่อของหมอกุ้งนะคะ vikka skincare อันนี้แล้วก็จะเป็นตัวนี้ที่ปรับสมดุลหน้าปรับสีผิวให้ดูกระจ่างใสพวกลดพวกรอยแดงจากการเกิดสิวต่างๆนะคะ ใช้คู่กันเนาะตัวนี้คือของหมอกุ้ง The Best นะคะ แล้วก็จะมีตัวลดรอยดำถ้าเป็นคนที่แบบว่าเป็นสิวแล้วทิ้งรอยดำไว้เยอะๆฝังลึกๆ ตัวนี้เคียโนตนะคะ ไปลองดูเนาะแล้วใครที่เป็นแบบเป็นสิวแต่ยังสดอยู่นะคะ ก็ทาเพียวริก้านะคะ ไปได้เลย อันนี้ก็เป็นหลอดเล็กเหมือนกัน ต่อมานะคะ ใครที่แบบแพ้ผิวแพ้ง่ายๆ ขั้นตอนการล้างหน้าเราใช้แบบพวก micellar ทั่วไปไม่ได้เลย แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าบริสุทธิ์มากๆใช้น้ำแร่นะคะ เป็นของมิเรอิครบถ้วนไหมครบถ้วนเนาะเป็นสิวก็แต้มด้วยตัวนี้ ใครที่อยากจะฆ่าเชื้อสิวก็แต้มด้วยตัวเบนเซกแค่นี้เองนะคะ เป็นขั้นตอนง่ายเลยที่ขวัญดูแลผิวของขวัญเนี่ยให้มันแบบอยู่มาได้ไม่เป็นสิวอุดตันเพิ่มขึ้นหรือว่าหน้าพังเพราะกับการใส่แมสเนาะเราก็ต้องแบบดูแลกันไปโรคไม่เป็นหน้าก็ไม่พังอะไรอย่างนี้เนาะให้มันควบคู่กันไป แล้วก็พอวันหนึ่งวันใดที่เราสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วเปิดแมสได้แล้วเราจะได้โชว์ผิวที่สุขภาพดีผิวที่แบบไม่เป็นสิวให้กับชาวโลกได้เห็นรอยยิ้มของเราสักทีหนึ่ง <laughs> เนาะอ่ะโอเควันนี้ขวัญก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็เม้นอะไรถามอะไรก็คือเม้นได้เลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะที่จะติดต่อขวัญได้นะคะ ก็คือจะเป็น ไลน์ ไลน์ Group Open Chat ขวัญทำ ไลน์ Group Open Chat ไว้นะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้แล้วก็เข้าไปพูดคุยกันได้เลย ใครที่มีคำถามในเรื่องของการดูแลสุขภาพหรือเรื่องของปัญหาผิวความสวยความงามต่างๆนานา สามารถสแกนนี้แล้วไปพูดคุยในกลุ่มได้เลยนะคะ มีเพื่อนๆรออยู่เต็มไปหมดเลยเนาะอ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เราจะมาแชร์ในเรื่องของการดูแลตัวเองอะไรยังไงบ้างก็ต้องคอยติดตามกันนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ